เด้อพี่น้องกินทุเรียนเผา ทุเรียนเผาจ้ะทุเรียนเผา หอนหอนหอน นี่ เอานิ้วมือก็ได้
ใส่ได้เลยไหม
อืม
ใส่ในนั้นนะ
เอา หม้อข้างนี้ก็เนี้ยไปใส่สีข้าว ทุเรียนเผาจ้าทุเรียนเผา หอมหวานหอมหวาน จะหวานมองได้ทุเรียนกับสุกโอ้ยแข็งโคโลอยู่ มันจะได้กินมาละจี้นี่ จี้ทุเรียน ซื้อทุเรียนถือทุเรียนดิบ ซื้อทุเรียนมาก็ถือทุเรียนดิบ ก็จะว่าลองเอามาเผาเบิ่งว่าสั่น ลองลองลองพี่น้องลอง จะได้กินบ่เนาะ ทุเรียนดิบ พ่อค้าว่าสุกพอดีกินมาสั่น เอามาแกะอีหยังแข็งเกเดอยู่ มีคนแนะนำมาว่า ให้เผา ลองเบิงลองเบิง ถ้าเบิ่งตอนสุกพี่น้อง